ฮัลโหลค่ะเพื่อนๆ สวัสดี หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะคะ กับ Midnight Barista ที่เป็นผู้รีวิวอุปกรณ์กาแฟนะคะ ก็พอดีเที่ยวเยอะไปหน่อย <laughs> ก็เลยจะมีแต่คลิปเที่ยวนะช่วงนี้ แต่ว่าเออเพราะว่าเราไปเที่ยวที่เชียงใหม่มาแล้วได้ไปลอง robot มาเนี่ย ก็เลยทำให้เกิดเหตุว่าได้น้อง robot มาครอบครองเองซะเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้า robot ตัวนี้นะคะ ว่ามันดียังไง ข้อเสียยังไงทำอะไรได้บ้าง แล้วก็วิธีการใช้งานทั่วๆไปเลยค่ะ เราจะมาดูกันก่อนว่าในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง อันนี้คือเราก็แกะไปแล้วนะ obviously มีคู่มืออันนี้เป็นคู่มือการใช้งานทั่วๆไปแหละ แบบเนี้ย reference ก็มีคู่มือภาษาไทยจากร้านมาให้ด้วย เขาจะมีตัว robot มาให้นะคะ แล้วก็จะมีบาสเกตตัวนี้ มีตัวกันระหว่างน้ำกับผงกาแฟ มีบาสเกต แล้วก็มีตัว portafilter แล้วก็มีหัวที่เราสามารถต่อได้นะคะว่าเผื่อเราอยากให้มันไหลแบ่งเป็นแบบสองช็อตใดๆ แล้วก็ spare part นะคะก็จะเป็นตัวยาง O-ring ตรงนี้
ขี้เกียจแกะอะแต่แกะก็ได้เพื่อทุกคน
ได้มาแล้วนะคะ spare part ใดๆเนี่ยค่ะก็จะเป็นยาง O-ring เนาะอืมน็อตที่เอาไว้ขันกับอะไรวะ อ๋อ ข้างบนตรงนี้ โอเค ก็จะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง แล้วเขาก็จะให้แบบจาระบีเหรอ เอามาด้วย เอาไว้ใส่อะไรเงี้ยเหรอ อ๋อ ลืมไปเขามีกระดาษให้ด้วยค่ะ กระดาษเนี้ยเอาไว้ใส่ตอนแบบเราใส่กาแฟเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่กระดาษลงไปหนึ่งแผ่น แล้วก็เอานี้ทับเนาะ ก็จะเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่ง แต่จริงๆนะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรหรอก บอกให้ น้อง robot เนี่ยมีทั้งหมดสี่สีค่ะ คือจริงๆอ่ะมันมีสีขาวด้วย สีขาวตรงนี้ แต่เขาเลิกผลิตแล้ว คือมันน่ารักมาก ก็ตอนที่เลือกเนี่ยก็จะมีสีแดง สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีดำนะคะ แต่ด้วยทุกอย่างที่อยู่ในห้องของเราเนี่ย มันเป็นสีดำ อุปกรณ์กาแฟมันจะเป็นแบบโทนดำ ก็เลยเลือกสีดำมา เพราะตอนแรกอยากได้แบบสีแดงหรือเขียวอ่ะ มันก็น่ารักดีใช่ป่ะ แต่ว่าแบบห้องเราก็ไม่ได้แต่งแนวเรโทรขนาดนั้นเลยคิดว่าสีดำดีกว่า คลาสสิกที่สุด เดี๋ยวทำกาแฟกินก่อนดีกว่า ทำให้ดูก่อนว่ามันใช้งานยังไง แล้วค่อยมาพูดถึงข้อดีข้อเสียเนาะ คนจะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกัน โอเคค่ะ ระหว่างที่เราต้มน้ำนะคะ ก็จะชั่งกาแฟ จะใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะคะ แล้วก็ไปบด โอเค ได้มาแล้วนะคะ ใส่บาสเกตไปเลยค่ะ คือคุณจะไปหาอะไรมาเกลี่ย หรือทำอะไรก็ได้ให้มันเท่ากันน่ะ แต่แบบบอกตรง อันนี้ก็คือคนหยาบคนหนึ่งอะนะ เราก็จะใช้มือทุบๆให้มันเหมือนจะเท่ากันนะคะ แล้วก็แถมเลย อืม หมุนหมุน กดลงไป โอเค แถมแล้วค่ะ ปิดฝา เฮ้ย ก่อนปิดฝาเราจะใส่กระดาษนี้ก่อน ใช้หมดก่อนแล้วค่อยเลิกใช้ ใส่กระดาษปุ๊บ ก็เอาตัวนี้นะคะ ปิด ใส่ลงไปใน portafilter จัดไป โอเค แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ พอมันล็อกแล้วเนี่ย ก็ให้เราเอาแก้วมา ทีนี้มันจะบอกว่าข้อเสียของเจ้าตัวนี้เพราะว่ามันเตี้ยไปนิดนึง เวลาเราจะใส่ตาชั่งอะ ถ้าใส่คายะมันจะต้องใส่มุมนี้เอียงๆ แต่ถ้าใส่วาคาโก้อะใส่ได้เลย แต่คือแบบ ไม่รู้อะคือยังไงมันก็เหมือนวางแก้วได้ มันวางแก้วได้ไม่ค่อยสะดวกอะ ทีนี้เราก็จะมีแก้วที่เป็นตัวนี้มานะคะ มาใช้ วันนี้ใช้ตาชั่งวาคาโก้แล้วกัน เป็นวาคาโก้มอน คายะ อืม ระหว่างที่เราใส่ตัวตาชั่งเนี่ย มันก็ไม่สามารถใส่ตัวยางที่เขามาให้มาได้ กด timer เลย แล้วก็โอเค อันนี้ก็จะใช้แรงนิดนึงนะคะ ตอนนี้ pressure gauge อยู่ที่ประมาณ แปด ประมาณแปดค่ะ ก็กดออกมาแล้วข้นๆอย่างนี้ก็ จริงๆมันใช้เวลา ถ้ามันกดเร็วอ่ะ มันจะรอสักประมาณสิบวิ แต่เนี้ยมันนาน ฉะนั้นกดต่อเลยค่ะ กาแฟที่เราจะเอาเนี่ยก็จะประมาณไม่เกิน สี่สิบ กรัม ซึ่งอันนี้ก็มันก็ยากนิดนึงด้วยความที่มันเป็นแมนนวลน่ะ แรงที่เรากดแต่ละวันน่ะ มันก็จะไม่เท่ากัน ฉะนั้นจะคาดหวังความแบบ consistency แบบที่เราได้จากเครื่องเนี่ย ก็คงไม่ได้นะคะ แต่ถามว่ามันสะดวกสำหรับแบบคนที่อยู่ อยู่บ้านอะแล้วก็กินกาแฟวันละแก้วสองแก้วอะสะดวกมากๆ โอเคได้แล้วนะคะ กาแฟของเรา ส่วนกาแฟเนี่ย เดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งใส่แก้วกินกัน โดยที่สูตรไอซ์อเมริกาโน่ก็คือ น้ำเปล่าประมาณเนี่ย ไม่เกินหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็เทลงไปเลย ได้แล้ว อเมริกาโน่เย็น เห็นไหมวิธีการใช้งานง่ายมาก วิธีการเก็บกวาดก็คือเราจะบีบให้น้ำมันออกมาหมดก่อน แกะอันนี้ออกมาค่ะ วิธีการแกะที่ง่ายที่สุดคือยกแขนน้องขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงออกมา ชึบเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็สามารถเอากาแฟไปเคาะลงถังขยะได้เลย แล้วอันนี้ก็เอาไปทิ้ง ก็คือง่ายมาก โอเค เราจะมากินกาแฟไปแล้วก็คุยถึงข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้นะคะ ข้อดีของเจ้า robot นะคะ ไม่ต้อง preheat นานค่ะ อย่างที่บอกกันไป ถ้าเป็นเครื่องใหญ่ อาจจะต้องรอนานหน่อย แล้วก็ในส่วนของ portafilter เนี่ย มันก็เป็นโลหะอยู่แล้ว ฉะนั้นการที่เราใส่น้ำร้อนลงไป มันก็ preheat ในตัวของมันเองโดยอัตโนมัติ ข้อดีข้อที่สองนะคะ ก็คือน้องเนี่ยไม่มีส่วนใดในเครื่องเลยที่เป็นพลาสติก เขาบอกกันเลยว่าก่อนหน้านี้โบเคยใช้ตัวที่มันเป็นพลาสติกอะถ้ามีส่วนของพลาสติกเนี่ย มันก็เสี่ยงต่อการเสียหายได้ง่าย แต่ด้วยความที่น้องแบบเป็นเหล็กล้วนๆเนี่ยโคตรแข็งแรงเลยทุกคน แข็งแรงมาก ด้วยความที่มันเป็นเหล็กเนี่ย มันก็จะมีความเก็บความร้อนในตัวมันเอง เวลาเราเทน้ำลงไปอยู่แล้ว ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราไม่ต้อง preheat เจ้าตัวนี้นะคะ ข้อดีข้อที่สามคือเราว่ามันมันน่ารักด้วย มันมีความแบบมินิมอลเหมือนของเล่นอะตั้งไว้มันก็ดูแบบ <laughs> ตั้งไว้มันก็ดูแบบเหมือนโชว์อะไรสักอย่างอยู่ในบ้าน ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟดำ เพราะว่าแบบอ่ะกินกาแฟดำไม่พอชอบกินเอสเปรสโซ่ด้วย คือมันแบบมันเร็ว มันแป๊บเดียวมันก็ได้กินแล้ว ข้อดีข้อต่อไปนะคะ ก็มี pressure gauge ให้ด้วย ซึ่งถ้าเป็น manual ทั่วๆไปอันอื่นมันอาจจะแบบไม่ได้ติดมากับเครื่อง แต่แต่รุ่นที่มันติดมามันก็มีแหละ ก็ก็ข้อดีคือคือตัวนี้มันติดมากับเครื่องแล้ว ก็โอเคนะ คือชอบ โดยรวมคือส่วนตัวเนี้ยชอบ คิดว่าใช้ได้ เอาจริงถ้าไม่ทำมันหล่นหรือว่าไม่ไปทำสายเกจพัง ก็น่าจะอยู่ได้เป็นสิบปี ใช้ได้ยาวๆ ข้อเสียนะเพราะว่าไอ้นี่มันเตี้ยไปหน่อยอะตรงขามันอะมันทำให้เวลาเราวางแก้ว สมมติว่าเราอยากจะแบบกดใส่แก้วเลย ฉันไม่อยากล้างแก้วเยอะอะมันก็ไม่ได้ไม่สะดวกอะสำหรับคนที่กินกาแฟนมนะคะ ก็อาจจะต้องหาที่ steam นมแยกมาอย่างเจ้าเบลแมนตัวนี้เอาไว้ steam นมแยก แต่ถ้ากินนมเย็นก็ไม่ใช่ปัญหา ก็คือเทลงมาได้เลย ก็ไม่เหมาะกับการเอาไปทำกาแฟขาย เพราะว่ายังไงมือคุณก็ไม่นิ่งข้อแรก ข้อสองก็คือกดไม่ทันแน่นอน บอกเลย มีประสบการณ์ค่ะ <laughs> โอเค ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับเจ้า Cafelat Robot Espresso ตัวนี้ อืม สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ให้ให้คะแนนน้อง สิบเต็มสิบ เลยสำหรับ Home Use กับสายเอสเปรสโซ่ เป็นการลงทุนที่คิดว่าคุ้มค่าสำหรับตัวเรามากๆ เพื่อนๆคะแล้วเราก็อยากจะบอกข้อควรระวังข้อหนึ่งเนี่ยในการใช้น้อง robot นี้ก็คือ เขาบอกว่าให้ระวังเราจะหนีบสาย ทับเจ้าตัวสาย pressure gauge นะคะ เราดูข้างในเนี่ยเราก็จะเห็นใช่ปะว่ามันจะมีขาวๆเนี่ยเป็นตัวที่หนีบไว้ คือถ้าวันไหนอ่ะไอตัวขาวๆมันหลุดออกมาแล้วสายมันระโยงระยางออกมานะคะ ให้เราหาทางหนีบมันกลับไปนะคะ ทั้งสองฝั่งเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ เสี่ยงต่อการที่เราจะไปทับสาย pressure gauge แล้วก็ทำให้มันพังได้ คือเขาบอกว่าถ้าเราไม่ไปทับสายเนี่ยไอตัวเนี้ยมันไม่พังง่ายๆหรอกค่ะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังในการใช้น้อง robot นะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็ไปลองหาซื้อดูเนาะ เจ้า robot ก็ไม่ได้หายากจริงๆก็มีในท้องตลาดเยอะอยู่ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์อะไรมารีวิวอีก อยากให้รีวิวอุปกรณ์กาแฟตัวไหน อยากให้รีวิวร้านอะไร หรืออยากจะไปในแนวของคลิปท่องเที่ยวที่เราเพิ่งลงหลังๆเนี่ย อยากให้พาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากดูแนวไหนอะก็สามารถบอกได้นะคะ แล้วก็เราจะมาเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บาย